หาพื้นที่ระหว่างกราฟ 3 ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราเห็นสมการตัวนี้เราจะรู้มันคือเส้นตรงนะครับ slope เท่ากับ1นะครับ จุดตัดแกน y อยู่ที่ลบ1นะถ้าเกิดเขียนกราฟเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขยับแกนมานิดนึงนะ กราฟนี้เขียนด้วยมือได้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เนี่ยคือเห็นสมการปุ๊บต้องเขียนมือได้อยู่แล้วถูกไหม <laughs> ก็ตัดแกน y ที่ลบ1 slope เป็น1ก็หน้าตาประมาณนี้นะโอเค นะที่เคยเรียนกันมาน่าจะรู้นะครับดูยังไงครับ ถัดไป y เท่ากับ1นะครับ zero slope ใช่ไหมครับ y เท่ากับค่าคงที่นะครับ slope เท่ากับ0นะครับจุดตัดแกน y เท่ากับ1นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราเอาตามสเกล สองช่องเท่ากับ1 1แล้วกันเนาะมันจะได้แบบรูปดูใหญ่หน่อยนะครับอย่างนี้ อันนี้คือ y เท่ากับ1นะครับอันนี้ตัดแกน x ที่1ตัดแกน y ที่ลบ1เนาะแล้วก็ตัวนี้มันจะตัดกันที่เลข2นะครับ x เป็น2 y เป็น1แล้วก็อีกอันนึงเป็นพาราโบลานะครับกราฟตัวนี้เป็นพาราโบลาที่เป็นกราฟคว่ำใช่ไหมจัดรูปเป็น vertex ครับ x ลบ0กำลัง2บวก1ก็เป็นกราฟคว่ำจุด vertex อยู่ที่0 1นะครับฉะนั้นมันก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็เป็น หน้าตาแบบนี้หน้าตาประมาณนี้ โอเค ถ้าอยากจะรู้จุดตัดแกน x ชัวร์อาจจะแทน y เป็น0ระยะข้างก็ได้นะครับซึ่งเลขมันไม่ยากมากเนาะก็แปลว่านะครับลบ1กับ1ตรงนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่ของคำตอบข้อนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณนี้ นี่ตรงนี้นะครับ โอเคพื้นที่สีเขียวหรือเปล่า อ๋อไม่น่าเพราะว่าต้องเป็นตรงนี้เพราะว่ามันต้องเป็นกราฟ3ตัวนะครับลืมดูไปว่ามันมี3ตัวนะอันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันแบ่งฟังก์ชันออกเป็น2ช่วงนะครับเพราะว่ามันมี ตรงนี้ ตรงเลขตรงนี้เป็นตัวแบ่งเพราะว่า ข้างบนเนี่ยเส้นตรงข้างล่างพาราโบลาอันนี้เส้นตรงข้างล่างเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้พื้นที่ก็ต้อง integrate แบบนี้นะครับ ก็ เอาตั้งแต่0ถึง1ก่อนนะครับตั้งแต่ x เป็น0ถึง x เป็น1ตัวบนนะเวลา integrate เอาตัวบนลบตัวล่างนะครับตัวข้างล่างก็คือก้อนนี้ถูกไหมก็ลบกับ1ลบ x กำลัง2 dx แล้วก็บวกกับ integrate นะครับตั้งแต่1ถึง2นะครับฟังก์ชันตัวบนลบตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็คือก้อนนี้ถูกปะ <coughs> เนี่ยเส้นนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ ลบกับ x ลบ1 dx พอได้แบบนี้ปุ๊บ ก็ integrate algebra ธรรมดานะครับก็จะกลายเป็น x กำลัง2 dx นะครับ integrate ตั้งแต่0ถึง1บวกกับ integrate ตั้งแต่1ถึง2ของ ลบ x บวก2 dx เรียบร้อยนะครับฉะนั้น integrate polynomial นะครับ x กำลัง3ส่วน3แทนตั้งแต่0ถึง1บวกกับลบ x กำลัง2ส่วน2บวก 2x แทนตั้งแต่1ถึง2ได้แบบนี้ แทนค่านะครับ ตัวหน้าได้1ส่วน3ตัวหลังเนี่ยได้ลบ2บวก4นะครับ ลบกับลบ1ส่วน2บวก2แล้วก็คิดเลขออกมา1ส่วน3ลบ2บวก4บวก1ส่วน2ลบ2อันนี้คือกระจายวงเล็บธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลบลบลบนี้ตัดทิ้งก็จะกลายเป็น5ส่วน6นะคำตอบข้อนี้นะครับคำตอบข้อนี้คือ5ส่วน6นะครับ